ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่นี
อยู่ที่ Renaissance PATTAYA ค่ะ
พัทยา เรามาเที่ยวที่ไหนคะ
ที่ทะเลค่ะ
พาไปดูห้องหน่อยค่ะ
ตอนนี้เราถึงห้องพักแล้วค่ะ เข้ามาตรงแรกก็เจอตู้เสื้อผ้า นี่อยู่รองเท้ามาใส่แล้ว มีเตารีดด้วย ตรงนี้ก็จะมีตู้เซฟ มีห้องน้ำ
ไหนคะ
ห้องน้ำมาเกาะบนนี้เลย นี่มีฝักบัวด้วย ต่อให้เปิดใส่หนูนะ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มี โถ ส้วม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของแล้วก็มีข้างใต้ก็จะมีตู้เย็น มีขนม
เขามีอะไรให้
มันเหมือนของเราอ่ะ
เราคราวที่แล้วเราได้จากอันนี้ไปแหละ อันนี้แหละ เนี่ย อันนี้ใช้ของชายยังอยู่เลย เขาจะให้
ไม่ของเหรอ มีดอกไม้มีแต่ขึ้นไม่ได้
เย็นมี ขนม น้ำ แล้วก็น้ำ
เราต้องจับเดี๋ยวจะพาไปดูบนเตียงนะคะ
ค่ะ
มีอะไรคะเนี่ยบนเตียง
เขามีจัดครบรอบแต่งงานของพ่อกับแม่ด้วยค่ะ
อ๋อ
สวยไหมคะ
เขาแถมตัวนั้นด้วยเหรอะคะน่ะ
ไม่ได้แถมค่ะแล้วก็มีโซฟานุ่มนิ่มด้วย มีโต๊ะ แล้วก็มีระเบียง หนูแย่น่ากลัว
ว้าย
น่ากลัวแม่มันสูง หนูกลัวความสูง
ไหนเข้ามาให้พี่
สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราเล่นน้ำอยู่ค่ะแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยมีเพื่อน
ตอนนี้เราเล่นน้ำอยู่ค่ะ
บ้าน
My name is ปันฝันค่ะ
ชี้หน่อยชี้ชี้
บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี้เลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย